อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Summoners War Chronicles นะครับ วันนี้มันก็มีคนแค่เออมีคนถามมาเยอะว่าอยากให้หมีทำไกด์ผู้เล่นใหม่ คือตอนเนี้ยเราควรจะเล่นอะไรดีตัว สาม ดาวตัว สี่ ดาว แล้วก็ตัวละครหลักนะ อันนี้มีผู้เล่นถามเยอะนะ อันนี้หมีก็เลยจะมาจัดทำไกด์สำหรับผู้เล่นที่อยากเล่นใหม่นะ รู้สึกว่าเฮ้ยเราผิดพลาดไปเยอะหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบเฮ้ยเพิ่งของกูมาเห็นคลิปมีขึ้นมาแล้วเออเห็นเกมโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นก็ มาลองดูได้ครับเอามีขอพูดสามตัวละครซึ่งหมีก็เล่นออมเบียเป็นหลักเนี่ยหมีจะบอกว่า คือสามตัวหลักมันเก่งหมดแหละมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบอะไรชอบ damage ก็อองเบียชอบ creep ชอบถึก ชอบแบบเดินเข้าไปแทงให้เพื่อนๆก็เลือก creep คีน่าก็เป็นตัว sup ล้าง buff คือมันแล้วแต่ชอบอะแต่ว่าที่หมีเล่นอองเบียเนี่ยหมีรู้สึกว่าเวลามันคู่กับจินไฟมันโหดมากนะเพราะว่ามันจะมีท่าประสาน กับจินไฟ คือของหมีตอนนี้ damage เวลาใช้ ultimate เนี่ยมันดอกหนึ่งประมาณห้าหมื่นอะ skill ปกติเออแต่ว่าหมีรู้สึกว่า skill แสงอะ skill ท่าแสงหมีรู้สึกว่ามันแรงสุดนะมันแรงกว่ามืดอีกขนาดแบบเอามืดไปตี ไอวัวอย่างเงี้ยที่เป็นที่เป็นท่าแสงอะ หมีรู้สึกว่า skill แสงมันยิงแรงกว่าเยอะเลยถ้าพุ่งทีก็ประมาณหมื่นห้าสองหมื่น อันนี้เอาสรุปง่ายๆถ้าอยากเล่นแบบ damage ซึ่งหมีลองออมเบียหมีก็ว่ามันเล่นโคตรง่ายเลยนะทั้งฟาร์มทั้งตีบอสทั้งทุกอย่างเลยเพราะว่าบางครั้ง summoner เราตายเอาเราก็ยังพอเป็น damage ได้ถูกไหม บางที monster เราตายเอ้า อองเบียร์มันก็ยังได้ได้ยิงถูกไหมถ้าเป็น creep damage มันก็ไม่น่าแรงเท่าอองเบียร์แต่ว่า creep มันน่าจะยืนได้นานกว่าเพราะว่ามันสายแทงอะเนาะ อ่ะสรุปง่ายๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยชอบแทงก็ไป creep ชอบ damage ก็อองเบียร์ชอบ sup ชอบเอ่อล้าง debuff ก็คีน่าแล้วโดยส่วนตัวหมีเล่นอองเบียร์หมีเล่นง่ายมากส่วนอีกสองอาชีพนี่หมีไม่เคยแบบเล่นไปไกลๆบอกไม่ได้นะอยู่ที่ว่าความชอบเพื่อนๆ ซึ่งที่คือไออีกสองตัวเนี่ยหมีไม่รู้มันมีค่า combo กับจินนะเปล่าจินไฟอ่ะแต่อองเบียร์มันมีแล้วแม่งยิงโคตรแรงเลยดอกหนึ่งห้าหมื่นอ่ะ ยิงยิงแพ้นะห้าหมื่นอ่ะไปยัง อ่าเริ่มมากับตอนแรกนะครับว่าสุ่มสามดาวเราควรเอาตัวอะไรเลยใช่ไหมอันนี้มีขอต้องบอกนิดนึงเลยนะว่า คือตอนนี้มันเหลือเวลาจินไฟแค่วันนึงแล้วเพื่อนๆต้องประมาณหนึ่งวันยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมงตอนนี้หมีทำไกด์ตอนนี้ประมาณตีสี่ของวันที่ยี่สิบตอนนี้น่ายี่สิบเอ็ดแล้ว เปิดทีเผลอไปเลยละกันโอ้โหไม่เคยมาเลยนะจินไฟกูยังขาดอีกตั้งสามตัวเลยนะ เออนี่จะได้อีกตัวนึงนะขาดอีกสองตัวสงสัยต้องเติมเงินบ้างแล้วมั้งเนี่ยท่าทางนะ ก็สำหรับคำถามพอเพื่อนๆเล่น quest ทำไปถึงเมืองเสร็จแล้วมันจะมีให้เราเลือกตัวละคร คือเราสามารถ reroll ได้เรื่อยๆเลยอันนี้มีขอแนะนำถ้าเพื่อนๆคิดว่าพรุ่งนี้ยังเล่นอยู่แต่มีเวลาแค่วันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆต้องรีบถ่าย quest ถ่ายอะไรให้จบให้ได้นะ แล้วเพื่อนๆ เอาตัวไหนใช่ป่ะนี่มีขอบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าสามารถสุ่มหาจินไฟซ้ำอีกห้าตัวได้ให้เพื่อนๆเลือกจินไฟเลยครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆมันต้องต้องใช้ทั้งหมดหกตัว ตัวแรกคือตัว main ถูกไหมเพราะนั้นเราเราควรจะเลือกตัว main ก่อน เสร็จแล้วเราไล่ quest จบแต่แต่ช่วงแรกใช้ตัวสามดาวไปก่อนครับใช้ตัวสามดาวไปก่อนอ่ะตัวสามดาวที่ว่าก็มีใครบ้าง ตัวสามดาวเนี่ยทุกคนต้องมีอยู่แล้วฟิกซี่ลมอันนี้เล่นได้แน่นอนนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ แฟรี่ไฟ แต่ถ้าถามจากใจหมีเนี่ยเดี๋ยวพอเพื่อนๆเล่นไปสักพักนึงเนี่ยมันจะแจกเอ่อตั๋ว เลือกสามดาวคราวนี้มันจะมีคำถามว่าเราควรเอาเอาเดี๋ยวมีกดให้ดูนะ อันนี้คำถามยอดฮิตเลยนะอันนี้จากประสบการณ์ที่หมีจบมาแล้วเนี่ยหมีบอกเลยว่าระหว่างฮาร์ปี้มืดกับเจ้าการูด้าแสงเนี่ยอันนี้มีบอกจริงนะมันแล้วแต่ว่า ถ้าเกิดสรุปสองตัวเล่นเล่นไปถึงจบหอยากสองร้อยเนี่ยหมีบอกตรงเลยนะ การูด้าแสงดีกว่าเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันมี skill ชุบแล้วมัน heal ได้มันแทงได้มันครอบคลุมจักรวาลกว่าไอ้ skill ชุบเนี่ยเด็ดมากเพราะว่าสมมติเราไปลงหอเงี้ยบางทีโดนสะท้อนตายไออย่างไออินเฟอร์โนร้อยเก้าสามร้อยเก้าสี่อ่ะกวนตีนมากนะไอโหมดยากอ่ะ คือเวลาตัวมันตายอย่างเงี้ยถ้าตัวละครในปาร์ตี้เรา เอช พี ไปถึงห้าหมื่นสามพันตายอย่างจินไฟนี่ตายวิธีแก้คือเรากดอมตะของของพีทไฟได้แต่ว่าอย่างที่บอกคือ แล้วไงอ่ะถ้าเกิดเรามีการูด้าแสงอ่ะ ต่อปาร์ตี้เราตายปุ๊บเอาเราเดินไปถอยหน่อยกด skill heal ชุบมาแล้วเห็นปะหมีมองว่าการเล่นหอสำหรับโหมดยากในอนาคตหรือว่าเป็นลงฮอนแพะก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่หมีคิดว่าการูด้าแสงหมีให้ระดับความสำคัญมากกว่าฮาร์ปี้มืดเพราะว่าตอนนี้พอเราปั้นจินไฟครบแมวครบเสร็จอย่างเงี้ยฮาร์ปี้มืดจะไม่ค่อยได้ลงนะครับอันนี้หมีสรุปให้ฟังเลยนะการูด้าแสงหมีคิดว่าควรเลือกมากกว่าฮาร์ปี้มืด เพราะว่าตัว damage เราสามารถหาตัวไหนมาแทนได้ถูกไหมแต่ว่าไอ้เจ้า skill คืนชีพเนี่ยเอาเพื่อนๆดู มีพิกซี่ลมไอ้พิกซี่แสงมันหายากนะถูกปะ อ่าใช้นี่ก็ได้พีทลมแต่พีทลมมันก็ได้แค่ชุบมันไม่ค่อยเก่งอะเอาตรงๆว่าเห็นป่ะตัวอื่นหายากหมด เนี่ยห้าดาวเทวทูตสองตัวเนี่ยลืมไปได้เลยนะหรือว่าวาคิวดี้ไฟ เพราะนั้นสามดาวที่เพื่อนๆควรแลกอันนี้หมีบอกเราเราอันนี้พูดถึงเล่นเกมยาวนะเพื่อนๆมาเลือกไอ้นี่เถอะครับเอ่อการูด้าแสงเพื่อไม่ผิดหวังเพราะว่า skill ชุบเนี่ยมันทำให้เราผ่านหอง่ายจริงๆคนมีชุบกับไม่มีชุบนี่โคตรตึงเลยนะใช้คำว่าตึงโคตร อ่ะจบไปในส่วนตัวสามดาวนะสำหรับคำถามว่าฮาร์ปี้มืดกับการูด้าแสงเอาตัวไหนอันนี้ตอบแบบโคตรเคลียร์เลย late game หมีก็ยังมองว่าการูด้าแสงเหนือกว่าเพราะมันมีชุบมันทำให้ปาร์ตี้เราตายยากจริงแต่ว่าอันนี้โดยส่วนตัวตอนนี้หมีเลือกฮาร์ปี้มืดนะ หลังๆมานี่หมีก็แทบไม่ได้ใช้ฮาร์ปี้มืดแล้วนะ อาจจะด้วยเหตุผลเพราะว่าตัวตัวมันบางแต่มันยิงแรง ฮาร์ปี้มืดก็ยังยังยังได้ใช้บอทพวกดันรูนสิบห้าอยู่ออกมา combo กับพิกซี่ลมครับแล้วก็จินไฟก็สองตัวยิงปุ้งก็หายเลย อ่ะต่อไปคำถามต่อไปก็คือสี่ดาวเขาจะแจกใบสี่ดาวให้เราเลือกสองตัวเลือกอะไร อันนี้อยู่ที่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปกดตั๋วเนี่ยให้เพื่อนๆสุ่มไปก่อนสุ่มอะไร สุ่มเนี่ยครับจินไฟเห็นไหมให้เพื่อนๆพยายามสุ่มให้ได้จินจินไฟห้าตัว รวมถึงตัวแรกที่เพื่อนๆเลือกได้ถูกไหมเอาจินไฟเป็นตัว main แล้วก็สุ่มให้ได้อีกห้าตัวทำไมต้องสุ่มให้ได้อีกห้าตัวอ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่ครับอ่ะดูปลุกพลังเลยอ่ะปูปลุกพลังจะเข้าใจเลยว่า ตอนเร็วตอนขั้นสิบเนี่ยมันจะใช้เศษยี่สิบ แล้วก็พอเอาง่ายๆขั้นตั้งแต่ประมาณสิบถึงสิบห้าใช้เศษตัวละครทั้งหมดหนึ่งร้อยเท่ากับว่า จินตัวหนึ่งซ้ำได้เศษยี่สิบเท่ากับว่าเราต้องซ้ำห้าตัวถูกไหม คืออันนี้เพื่อนๆไม่ต้องมามามาคิดมากเลยว่าเฮ้ย ผมเล่นแค่เอาเวกสิบดีกว่าหรือเปล่าอันนี้หมีตอบตรงๆนะสุดท้ายแล้วเพื่อนๆต้องเล่นให้เต็มครับเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเราเอาเวกสิบห้าเนี่ยพลังต่อสู้เห็นป่ะขึ้นไป เก้าหมื่นหนึ่งพัน นี่อันนี้คือหมียังไม่ max นะถ้า max อะมันจะประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ถ้าแบบคนแบบ rune top top เลยนะเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยก็จะประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นเจ็ดพัน เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติตู้จีนไฟออกไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะร้องเสียดายเฮ้ยเออตอนนั้นทำไมเราไม่เปิดวะ เออเพราะว่ารู้เปล่าเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเนี่ยเราไม่เปิดจากตู้การันตีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ อ่ะสมมุติจีนไฟออกไปแล้วเราไปเปิดร่มน้ำร่มน้ำมันการันตีตัวน้ำแต่มันไม่ออกจินไฟให้เราต่อให้เราไปเปิดอีกพันโลถ้าเราลงซวยจริงจินไฟไม่ออกเลยถูกไหมครับแต่อย่างนี้มันยังดีหน่อยคือต่อให้เราซวยไงเราก็ยังได้ใช่ป่ะสองร้อยโลก็ยังได้ตัวหนึ่งถูกไหมครับ เพราะนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่อันนี้ถ้าลงทุนได้เอาจินไฟห้าตัวไปเลยไม่งั้นอนาคตเพื่อนๆค่อยมาเสียดายหรือรอเปิดซ้ำยากนะอันนี้มีแค่แนะนำเฉยๆแต่เชื่อหมีไม่เชื่อหมีก็ได้ เพราะแล้วส่วน skill up จากอะไรใช่ไหมครับแลกจากเศษกิจกรรมเลยพั่วเนี่ยขุดไปได้เลยครับเนี่ย เนี่ยอย่าลืมเติม part มันจะได้พวกคูณสองเสร็จแล้วก็มาขุดหอยเราสามารถที่จะหาเศษจินจินน้ำเนี่ย ต่อการันตีตู้รอบนึงอ่ะจะได้ยี่สิบกับเศษอีกหนึ่งกับอีกสองประมาณยี่สิบสามเศษเราสามารถเอาเศษพวกนี้ไปอัดจินฟ้าไอ้จินไฟเนี่ยให้เต็มก่อนเพราะเนี่ยอะอย่างหมี skill จินไฟครบแล้วเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยพอหมีทำจินไฟ max เดี๋ยวหมีก็จะมาทำจินน้ำต่อ คือตอนเนี้ยถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะหมีบอกจริงให้โฟกัสที่จินไฟเอาให้ max ก่อนเพราะรู้เปล่าเพราะว่าอ้าวจินไฟจะออกแล้วถูกไหมแต่จินน้ำกิจกรรมยังเหลืออีกนานถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกเราโฟกัสที่จินไฟเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปสนจินน้ำเลย อ่ะกิจกรรมเหลือตั้งแปดวันเห็นไหมเหลือตั้งแปดวันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องซีเลยจินไฟจะออกแล้วเนี่ยอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมครับ อ่ะส่วนคำถามยอดฮิตตัวสี่ดาวควรเอาตัวอะไรตัวสี่ดาวเนี่ยมันจะมีโฟกัสอยู่แค่สองตัวที่เขาเลือกคือแมวลมกับพีชไฟอันนี้เดี๋ยวมีขอบอกจากประสบการณ์หมีใช้จริงเลยนะก็ปลุกพลังไปสิบสามแล้ว คือถ้าเกิดเป็นช่วงแรกอ่ะเพื่อนๆไปส่งไปส่งตู้ใช่ไหมครับจินไฟอย่างเงี้ยเพื่อจะเอาจินจินไฟซ้ำห้าตัวอย่างเงี้ยอาจจะต้อง roll ไปถึงสี่ร้อย roll ประมาณวนสองรอบการันตีสองตัวเปิดได้อีกสามตัวไม่งงนะสี่ร้อย roll เนี่ยให้เพื่อนๆโฟกัสว่าเพื่อนๆได้อะไร ถ้าเกิดเพื่อนๆได้แมวลมเพื่อนๆก็ไปแลกพิษไฟถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นเออเพื่อนๆสุ่มได้พิษไฟก็มาแลกพิษลมเอ้ยมาแลกพิษลมก็แย่แล้วมาแลกแมวลมอ่ะคราวนี้เคลียร์นะแมวลมเก่งไงแมวลมมันเป็นตัวที่ damage เออน่าจะแรงที่สุดเลยนะในบรรดาเป้าเดี่ยวนะตอนนี้ แมวลมคือตัวนี้ครับเพื่อนๆสามารถทำให้ตันได้เลยแล้วก็นาโอมิตัวนี้จะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังถ้าเกิดเพื่อนๆ buff buff ของพิกซี่ลมใช่ป่ะหรือคู่กับจินน้ำหรือว่า buff มันไม่ทับกันนะหมีเคยเราไปลงลองคู่แล้ว เอ่อ buff เหมือนกันเลยคือพิกซี่ลมมันจะ buff โจมตีกับโล่ใช่ไหมแต่ว่าพิกซี่ไอจินน้ำเนี่ยมันจะ buff โจมตี แล้วก็สร้างเป็นเกาะแต่มันจะไม่ได้ buff ป้องกันซึ่งไอ้ buff โจมตีเนี่ยมันเบิ้ลกันเลยครับอย่างพิกซี่ buff สองใช่ป่ะจินจินน้ำจินน้ำต่อก็กลายเป็นสี่เลยมันยิ่งทำให้พลังโจมตีตัว damage เราพุ่งเร็วมาก เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีถ้าเกิดอ่ะสองตัวนี้ต้องเลือกตัวไหนใช่ป่ะหมีก็บอกตรงว่าควรเลือกแมวลมก่อนถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆสุ่มไม่ได้จริงๆเหตุผลอะไรเพราะว่าแมวลมเนี่ยเราสามารถเอาไปบอทสิบห้าได้ครับถูกไหมเราก็ต้องแบบจัดดับจัดระดับความสำคัญของช่วงแรกให้เราเล่นง่าย เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถบอท rune สิบห้าได้มันก็เล่นง่ายเลยใช่ป่ะมันก็สามารถหา rune top มาใส่ทุกตัวได้พลังต่อสู้ก็จะพุ่งไปประมาณ สองแสนหนึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆบวกสิบห้า สามตัวละครได้นะครับ เพราะนั้นมีให้ระดับความสำคัญตัวที่บอท rune ได้ก่อนดีกว่าถูกไหม อ่าอ่าต่อไปพีทไฟใช้ทำอะไรพีทไฟจะมีบทบาทก็ที่มีที่มีเล่นเลยนะ ที่มีเล่นเลยมีสองอย่างกองกำลัง นี่ มันจำเป็นต้องบังคับตัวไฟลงครับแล้วมันไม่สามารถเอาตัวลมได้เห็นไหม ซึ่งกองกำลังเนี่ยขั้นสี่เป็นดีอะไรดีเห็นป่ะมันมีหนังสือ skill ครับแล้วก็มีเป็นพวกเศษ up ตัวละครหลักเราออร่าหายากไอ้พวกเนี้ยเพื่อนๆต้องมาลงระดับสี่ระดับสามอย่าไปลงสองกับหนึ่งมันไม่ drop นะ ระดับสามมันจะไม่ drop ไม่ drop หนังสือเราจะเศษเพราะนั้นหมีขอแนะนำให้เพื่อนๆมาฟาร์มสี่ครับ เพราะนั้นเราไม่สามารถลงลมได้เลยเพราะนั้นการที่เราจะเล่นผ่านได้มีแค่ทางเดียวเลยครับคืออะไรรู้ป่ะครับเราก็ต้องมีอะไร เราก็ต้องมีพลังจินไฟน้ำเล่นคู่กันมันเล่นง่ายนะจริงๆ เราก็ต้องมีพิษไฟถูกไหมครับเพราะว่าพิษไฟเนี่ยเท่าที่หมีไปลองลงอ่ะคือ skill heal นางแรงนะตอนแรกหมีคิดว่าเบา skill heal นางตอนนี้หมีใช้ประมาณ หมื่นห้าถึงสองหมื่น อ่ะ ปาร์ตี้ทั้งปาร์ตี้นะแล้วก็ไม่ใช่แค่อย่างนั้น skill สามอมตะโคตรดีอมตะเนี่ยสมมติเอ่อยกตัวอย่างอย่างอีฟิตระดับยากหนึ่งร้อยเก้าสิบก็ได้มันยิงที สองหมื่นห้าพัน เดินเข้าไปแบบเดอเดอดาดาดาเลยอ่ะกด skill อมตะไม่มีคนโดนเลยครับ สามารถยิงแรกได้เลย ถ้าเกิดสมมุติเราเริ่มมาเกตเรามีอยู่สิบหรือสิบสองนี่แหละมันเต็มหลอดเท่าไหร่มีลืมแล้วเอาเป็นว่ามันกดได้สองรอบแค่นี้เราอมตะเลยครับสองรอบเลยถ้าเกิด damage เราแรงๆในปาร์ตี้เราสามารถฆ่าบอสได้เลยคือพิษไฟมันจำเป็นสำหรับการที่ผ่านหอระดับ ระดับยากสองร้อยขึ้นไปและใช้แทบทุกชั้นเลยถ้าต้องมีพิษไฟจริงๆแล้วก็อย่างที่หมีบอกการูน่าแสงเพราะว่า คือบอสอะบางตัวมันยิงเราทีเดียวตายบางตัวก็มีอมตะ บางตัวก็มีแบบอย่างไออีเฟโนมืดอะกวนกวนประสาทถ้าตัวมันตาย เอช พี เราไม่ถึง ห้าหมื่นสามพัน ตายเลยครับส่วนใหญ่ตัว damage จะตาย ถ้าเรามีการูน่าแสงมา ชุบชีวิตเราก็สบายต่อให้ปาร์ตี้เราโดนรุมยังไงเรามีพิษไฟเรากดอมตะปาร์ตี้เราก็รอดเลยถูกไหมเพราะนั้นสองตัวนี้หมีมองว่ามันคือ the แบกพอสองร้อยเลยจำเป็นจริงๆการูน่าแสงกับ อ่าพิษไฟนะ อ่ะสรุปครับอันนี้หมีพูดเคลียร์หมดแล้วนะคือเอาง่ายๆเลยคือผู้เล่นใหม่เริ่มมาสามตัวถ้าอยากเล่นง่ายก็เล่นออเบียก็ได้แบบหมีเพราะว่าหมีเล่นแล้วหมีรู้สึกว่าโคตรง่ายเลยแต่ออเบียมันจะเก่งมันต้องคู่กับจินไฟ หมีก็ไม่หมีก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะตัวอื่นมันไม่มี skill combo กับออเบียแต่จินไฟมันมีครับแล้วตัวหมีตอนนี้กด skill ที่ห้าหมื่นเลยนะ skill ที่มันขึ้น combo นะสองตัวเป็น skill ultimate สรุปผู้เล่นใหม่ถ้าเอาเอาแบบง่ายๆก็เล่นแบบหมีก็ได้ออเบียอ่ะเสร็จแล้วมาเปิดจินไฟ ถ้าลงทุนสักนิดนึงทำอ่ะการันตีแรกเลือกอะไรแน่นอนครับเราต้องเอาจินไฟเพราะเราต้องเป็นตัว main หนึ่งถูกไหมเสร็จแล้วเพื่อนๆมาสุ่มเลยเอาลงทุนสักนิดหน่อยอ่ะสี่ร้อยโลป่ะมันต้องได้ห้าตัวอยู่แล้วเพราะว่าเรามันการันตีสองตัวสองโลถูกไหม เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ขอให้โชคดีให้ได้สามตัวพอได้เศษพอได้เศษจินหนึ่งร้อยเศษอย่าไปกด up skill เด็ดขาดนะครับแต่ถามว่าจะกด up ช่วงแรกก็ได้เพราะมันได้พลังต่อสู้เยอะแล้วเพื่อนๆค่อยมารีคำสั่งคำว่าคืนสภาพแต่หมีจะบอกนิดนึงว่าไอหินเนี่ยมันมันหายากนะแล้วก็มันมีถ้าเกิดสมมติหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องไปซื้อเม็ดละ หนึ่งพัน บาทนะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าอันนี้คือแนะนำว่าช่วงนี้มันมีกิจกรรมอีฟิอ่า จินน้ำซึ่งเราสามารถเอาเศษจินน้ำมา up skill เนี่ยหมีก็ up skill นี่หมีคือเป็นของจินน้ำหมดอ่ะเดี๋ยวหมีกดให้ดูเดี๋ยวไม่เชื่อเห็นปะจินน้ำหมดเลยเนี่ยจินน้ำกับเอไอเดวิลมอน มีใช้แค่เดวิลมอนกับจินน้ำอย่างเดียวเลยเนี่ยไอ้ส่วนเศษยี่สิบอ่าจินไฟนี่หมีไป up ปลุกพลังนะ เพราะเราควรให้ระดับความสำคัญกับการที่เราทำยากอย่างเช่นปลุกพลังปลุกพลังเนี่ยอย่างที่บอกครับมันใช้แต่เศษของตัวมันนะใช้ใช้ใช้จะเป็นจินธาตุน้ำ อ่าธาตุลมธาตุแสงธาตุมืดไม่ได้ไฟก็คือไฟประมาณนี้นะ แล้วพอเพื่อนๆสามารถที่จะอัดจินไฟเสร็จแล้ว max แล้วก็มาอัดจินจินน้ำต่อซึ่ง ตอนนี้มันจะมีปัญหากับจินไฟเพราะมันเหลือแค่หนึ่งวันกว่าที่ปัญหาคือไอจินไอไอจินน้ำอ่ะ ไอจินน้ำไม่ใช่ปัญหาบ้านเหลือแปดวันชิวๆเลยนะยังไงยังไงถ้าเพื่อนๆ reroll ดันทุกดันนะ เนี่ย reroll ดันก็คือเนี่ยดันไคลอสกับวิวัฒน์วิวัฒน์การเติบโตเนี่ยมีรีหมดเลยนะรี max เลยเพราะว่ายิ่งเรายิ่งรีเราก็ยิ่งได้พั่วเราก็ไปขุดจินน้ำสบายถูกไหมก่อนแปดวันยังไงก็ skill เต็มแล้วก็ปลุกพลังเต็มแน่นอนแค่นี้ครับเพื่อนๆก็จะได้ตัวละครห้าดาวสองตัวในการลงทุนน้อยที่สุดอันนี้อันนี้คือหมีพยายามคิดว่า เติมเงินหลักประมาณไม่เกิน สองพัน น่ะแต่ว่าหมีมองว่าเราสามารถที่จะทำให้จินเราได้ตัวละครห้าดาว max สองตัว ใช่ไหมมันถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าเราเอาไปเล่นยาวได้เลยเว้ยสองตัวนี้เล่น end game ได้เลย อนาคตมันอาจจะมีตัวที่ดีกว่านี้มันมันมีกว่าอยู่แล้วแหละ แต่อย่างที่บอกคือ ถ้ามันไม่มาตู้ rate นะ เพื่อนๆไปเปิดตู้ธรรมดาอย่างเงี้ยออกยากครับ มีเงินเท่าไหร่ก็หมดมีพูดจริง ถ้าอ่ะเรามีคำถามบอกว่าเอ้าเฮ้ยพี่ ถ้าอย่างนี้ผมไปเปิดร่มน้ำดีกว่าหรือเปล่า คือร่มน้ำอ่ะมันถึกของตัวมันเอง แต่ว่าเอาความเป็นจริงแล้วว่าหมีมองว่าเออ หมีรู้สึกว่าจินไฟเท่าที่หมีเล่นมันแบกทุกคอนเทนต์จริงๆนะ ที่หมีลองเนี่ยคือ อ่าดันสิบห้าก็ได้หอหอสองร้อยนี่จินฟ้าไอ้จินไฟนี่โคตรพระเอกเลยเพราะอะไรรู้ว่าบางตัวมันมีอมตะ จินไฟดูดอมตะได้ ขโมยแย่ง buff ได้เลย บางตัวมี buff กวนประสาท buff attack แรง buff อะไรขโมยมาได้เลยครับ มันทำให้ผ่านง่ายจริงๆ ส่วนล่มน้ำนี่อ๋ออันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันแต่ว่าหมีแค่แนะนำเฉยแต่ประสบการณ์หมีใช้ส่วนตัวนะคิดว่าจินไฟกับจินน้ำมัน combo กันโหดจริง อ่ะส่วนจินน้ำทำอะไรใช่ไหมครับ อันนี้หมีพูดแล้วนะ เอาง่ายๆสรุปจินไฟมีเอทั้ง skill เอ โอ อี ที่แรงมาก แล้วก็มี skill ตีหมู่ skill ตีเดี่ยวที่แรงแล้วแย่ง buff ด้วย คือมันเป็นตัวเดียวที่มี สองอย่างแรงมากอ่ะต่อไปจินน้ำมีอะไรดีจิน แต่ว่าจินน้ำต้อง up skill ให้เต็มก่อนหมียังไม่เต็ม เดี๋ยวรอจินไฟเต็มก่อน จินน้ำเนี่ยหมีไปทดลอง test แล้วนะ เอาแค่ตัวดาดๆแค่เนี้ย เวลากด skill สองอ่ะมันจะสร้างโล่ โล่มันโดน damage เบามาก แล้วบวกเอ่อพลังโจมตีเหมือนพิกซี่ลมมันไม่ทับกันนะ มันจะซ้อนเลย อย่างพิกซี่ลมกดต่อ แล้วก็จินน้ำกดต่อ มันจะขึ้นจาก สอง เป็น สี่ เลย มันยิ่งทำให้เรา buff โจมตีเร็วมาก แล้วก็ไอ้ skill เกราะของนางหมีลองนะ คือสมมติอัวอัวอัวมันปั่นขวานใช่ป่ะบาโฟเมตอ่ะปั่นขวานใช่ป่ะประมาณสองหมื่นห้ามีกด skill เกราะไปเหลือแค่หกห้าหกพันห้าพันดีไหม มันได้ทั้งปาร์ตี้คือเราสามารถใช้จินน้ำยืนยืนยิงแลกกับบอสได้เลยเว้ยคือหมีมองว่ามันดีมาก แล้วก็ท่าหนึ่งเนี่ยมันจะลดโจมตีบอส ซึ่งก็มันก็ยิ่งช่วยทำให้ปาร์ตี้เราตายยากหมีมองว่า สอง ตัวนี้ควรลงคู่กัน ถ้าจะเอาถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลงเอ่อเลือกการูด้าแสง เพื่อนๆก็จะได้ทีม the best สุดยอดสุดโค่ยเลยก็คืออะไร การูด้าแสงแทงฮิวได้ อ้าว จินไฟตายจินน้ำตายแล้วไงใครแคร์ถูกไหมการูด้าแสงชุบได้ แถมมี support อย่างเอ่อจินน้ำที่สามารถสร้างเกราะแล้วลด damage โคตร มี buff เอ่อมี skill น้ำตกลด attack แล้วก็ยังมี buff โจมตี ถ้าเกิดคู่กับจินไฟเนี่ย จินไฟก็เป็นตัวละครที่มันมีทั้ง เอ โอ อี หมู่แรง ยิงเดี่ยวก็โคตรแรง แถมแถมดูดด้วย แถมสามารถขโมย buff ฝั่งตรงข้ามได้ ขโมย buff ฝั่งตรงข้ามคือสมมติบอสมันมี buff attack สิบอันเลยอะมี buff ป้องกัน มี buff barrier มีอมตะ จินไฟกดแค่ skill สองขโมยหมดเลยครับ หมีมองว่ามันเป็นตัวที่โกงนะ ก็ตามที่หมีบอกครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกตามที่หมีและทำตามที่หมีบอกเพื่อนๆก็จะมีตัวละครที่เก่งหมดเลย สาม ตัวละครที่เล่นกันยาวๆเลย ก็คือมีตัวละคร ห้า ดาว สอง ตัวอย่างจินไฟ จินน้ำถูกไหมครับ อ่า แล้วก็ตัวละครสุดท้ายอย่างการูด้าแสงก็ คือตัวชุบชีวิตในเกมนี้มันนับหัวได้เลยเว้ย เพราะนั้นเพื่อนๆไม่ควรพลาด อย่าอย่าไปอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าอะยังมีคิดว่าเอาเดี๋ยวอนาคตหมีไปหมีเอาเรื่องฮาร์ปี้หมีไปคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวการูน่าแสงเดี๋ยวกูก็เปิดได้ เอาความเป็นจริงแล้วแสงเมื่อเกมนี้ออกยากมากนะ ไม่งั้นเพื่อนๆลองไปดูก็ได้เอ่อยูทูบเบอร์บางท่านเขาเปิดเป็นแสนน่ะบางทีสามดาวแสงตัวที่อยากได้ยังไม่มี ยังไม่ออกก็มีถูกไหมครับ เพราะอย่างที่บอกครับอะไรที่เราเลือกได้แล้วมันใช้ยาว อันนี้ก็ประสบการณ์ส่วนตัวมีอันนี้มีแนะนำแล้วนะ เพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้หรือยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆ อ่านี่มีพูดเคลียร์หมดแล้วนะทุกประเด็นเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่อย่างที่บอกคือมันจะมีปัญหาตอนนี้แค่จินไฟ เพราะว่ามันมีเวลาแค่หนึ่งวันกับยี่สิบสี่ ยี่สิบชั่วโมง ถ้าถามหมีก็ลงทุนไปสักนิดนึงก็ได้ครับ ไปเปิดจินไฟให้ได้ร้อยเศษ แล้วก็ตัว main เลือกจินไฟแค่นี้ครับ แล้วเพื่อนๆก็ skill อย่าไปเอาเศษจินไฟกินแต่มันรีได้ แต่ก็อย่าหาทำเลย ไปเอาเศษจินน้ำกินแค่นี้ครับ พอเพื่อนจินไฟเต็มเสร็จก็ไปทำจินน้ำต่อได้สองตัว แล้วก็ไปทำการุณาแสงต่อแค่นี้ครับ end game เลย End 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 game คือเล่นได้แทบทุกคอนเทนต์อะถูกป่ะเพราะว่าไอ้สามตัวนี้มันทำได้แทบทุกอย่างเลยอะ ตัวหนึ่งก็โจมตีแรงโจมตีหมู่อีกตัวหนึ่งก็มี sup มีเกราะที่ตายยากมาก แถมลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามอีก อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่ฮิวหมู่แรงสุดในเกมนั่นแหละการูด้าแสงอะ แล้วก็ ตัวน้องเนี่ยมีเร่ง skill เลยนะทำให้ skill cooldown ไวมาก การูด้าแสงแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยที่เด็ดสุดคือชุบ เพราะว่าหมีมองว่าอนาคตหอยากยังไงก็ต้องมีการูด้าแสงเว้ยมันต้องมีตัวชุบ ไม่งั้นนะ ถ้าไม่มีตัวชุบเนี่ยบางทีตัว damage ตายก็ต้องเริ่มใหม่เลย ถูกปะ มันเล่นยากนะจริงๆ ถ้าไม่มีตัวชุบอะคนเล่นถึงระดับยากสองร้อยน่าจะรู้กันหมดแหละ อ่ะโอเคนะครับเผื่อจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเอ่อไกด์นี้นะเพราะว่านี้มีคนขอมาก็พยายามรวบรวมจัดทำไกด์ให้ได้มากที่สุดอ่ะเดี๋ยวส่วนคำถามบอกว่าเอออนาคต ลงยังไงใช่ไหมก็อย่างที่หมีบอกเอาแบบ end game เลยที่คนก็เล่นกันเนี่ย พิกซี่ลมเนี่ยเอาออกได้ครับ ถ้าเกิดเราทำเจ้าจินน้ำเนี่ย max แล้ว มัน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 ตำแหน่งใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งก็คือการูน่าแสงแต่มีไม่มีหมีขอลงการูน่าน้ำแล้วกันอ่ะประมาณนี้แหละอ่ะทีม คิดว่าตัวข้างหลังหมีเป็นการูน่าแสงแล้วกัน <laughs> อันนี้น้ำไม่มีไง เนี่ยแค่นี้แหละสามตัวนี้แม่งไปได้ทุกคอนเทนต์อะวัวสามารถเอาไอ้บัฟโฟเมตสองตัววิ่งเข้าไป auto ได้เลยเว้ยแบบ แบบเกาหัวโอ้ยอะไรเนี่ยนายตีเราไม่เข้าเลยเหรออ่ะโอเคนะครับไงก็ขอให้ผู้เล่นเล่นเกมเอ่อ Summoners War Chronicles อย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณสำหรับ top donate คุณคูเปอร์สามหมื่นบาท คุณซาคิหนึ่งหมื่นบาท คุณนัวสองพันบาท คุณหน้าเวิร์นสองพันบาท คุณพลอยหนึ่งพันบาท คุณเอกแซนหนึ่งพันบาท อ่านี่คือช่องทางสนับสนุนช่อง Luckybear ครับ เผื่อใครอยากให้มีทำไกด์อะไรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับผม